สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่น้ำอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้มาเกี่ยวหญ้าให้เจ้าสี่ขาให้น้องควายนะคะ นี่ได้มานิดหน่อยแล้วค่ะทุกคน นี่ได้มานิดหน่อยแล้วเห็นไหมคะโอ้โหตรงนี้นะคะ หญ้าเขียวงามมากเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นสวน ปลูกมันนะคะสวนมันของ ใครลืม <laughs> คือว่าเขาบอกว่ามาเกี่ยวได้ค่ะทุกคนเขาบอกว่าหญ้าขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวเขาจะไถกบแล้วเขาก็จะ ปลูกมันใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาจะไถกบไว้เพื่อจะปลูกมันใหม่นะคะเขาก็บอกว่า สามารถมาเกี่ยวหญ้าได้หรือไม่ก็เอาวัวเอาควายมาผูกไว้ได้นะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็น เนี่ย จะเป็นสวนมันนะคะ ทุกคนทุกคนดูสิหญ้าเต็มเลยนะนะคะโอ้หญ้าเขียวงามมากเลยอ่ะทุกคนดู นะคะ โอ้หญ้าเยอะเลย เยอะเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่เนาะแล้วก็ โอ้ถ้าเกิดว่า เจ้าสี่ขาเรามากินอยู่ตรงนี้นะ น่าจะ ถ้าเจ้าสี่ขาเรามากินนะน่าจะอิ่มเลยอิ่มแน่เลยอ่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังอาจจะเอามาก็ได้เนาะ วันหลังอาจจะจูงมาแถวนี้ก็ได้โอ้โหหญ้าเต็มเลยเดี๋ยววันนี้ลองเกี่ยวไปให้เขากินก่อนว่าเขากินไหมว่าเขาชอบไหมเนาะหญ้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเขาชอบเดี๋ยวเรา อาจจะจูงเข้ามากินตรงนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้ลองเกี่ยวไปให้เขากินดูก่อน โอ้โห ร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวรีบเกี่ยวแล้วก็รีบกลับเนาะเดี๋ยวจะต้องไป ดูเอาเขากินน้ำอยู่เพราะว่าตอนนี้เขาไปผูกอยู่ตรงทุ่งนาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้ำจะเกี่ยวหญ้าก่อนทุกคน เดี๋ยว <laughs> ได้มานิดหน่อยแล้วอ่ะนี่อยู่ตรงนี้งามงามทุกคนดูสิ ดู โอ้งามมากเลยดูสิคะเนี่ย ต้องได้น้ำมาเอามา2กระสอบค่ะทุกคนเอามา2กระสอบ น้ำคิดว่าเกี่ยวได้2กระสอบแล้วน้ำก็จะรีบกลับเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำจะต้องรีบเกี่ยวให้เสร็จรีบ เอาหญ้าให้ครบกระสอบ2กระสอบเร็วๆแล้วก็จะได้รีบกลับนะคะทุกคนเพราะว่าอากาศก็เริ่มร้อนนะเริ่มร้อนขึ้นเยอะๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็รีบเข้าร่มนิดนึง <laughs> พอมีร่มก็ต้องรีบเข้าเนาะ ร้อนอ่ะ ไปรีบเกี่ยวรีบกลับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาพบกับคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนวันนี้เด็กๆไปโรงเรียนค่ะก็เลยรีบทำรีบกลับรีบมาเอาหญ้าไปให้เจ้าสีขาวแล้วก็รีบกลับดูสิตรงนี้สวยงามมากเลยทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยเยอะเลยเนาะเขียวๆทั้งนั้นเลยเนาะเดี๋ยวรีบเกี่ยวแล้วก็รีบกลับนะคะทุกคนค่ะ <laughs> โอ้ยจะวางแล้วก็ยังไม่วางอีกแล้วนะคะทุกคนเนาะค่ะสวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ